เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า สวัสดีนะครับทุกคนนี่เลย แก๊งอัสโซนะทุกคนในหน่วยพิทักษ์อัสโซ อ้าวทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว จะจะเริ่มแผนของวันนี้นะทุกคน เราจะเอาไดโนเสาร์ทุกตัวมาที่นี่และเราจะเดินไปพาเหรดกับพวกมันพาเหรดอย่างนั้นเหรอ แต่เราเคยเราทำกันได้จริงๆเหรอ ไดโนเสาร์สองตัวแรกเนี่ยมันน่ารักมากๆเลยนะมันคงทำตามนะแต่ไอตัวล่าสุดก็คือตัวที่ผมเมื่อคืนนะไอสเต็กกาชิโอเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาอยู่นะหุย เสียงอะไรเสียงอะไรโมจังฮึ เสียงของปีศาจแน่เลยมาแล้วมาแล้วทุกคนมันมาแล้วดีเลยอ้าดีดีดี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เราทำไงให้มันเชื่องดีอย่าบอกนะแกงกะหรี่เผ็ดของมันสามารถช่วยได้ อืม คุณรู้ไหมว่าหลังของมันเนี่ยสีแดงมากๆเลยนะมันดูแบบน่ากลัวโดนอันตรายแล้วกัน